มด-วิภาวี เจ็บหนัก volleyball หญิงไทยลุ้นหายทันแข่งศึกใหญ่ปีนี้ มด-วิภาวีสีทองมือตบหัวเสา volleyball หญิงทีมชาติไทยบาดเจ็บหัวเข่าบิดในการรับใช้ต้นสังกัดลีกเกาหลีใต้ถึงกับโดนหามออกจากสนามลุ้นหายทันช่วยทีมชาติในรายการใหญ่ปีนี้หลังเกิดเหตุการณ์ระทึกดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อ 7 กุมภาพันธ์ 2568 เมื่อวิภาวีสีทองบาดเจ็บที่หัวเข่าซ้ายจากจังหวะกระโดดตบแล้วลงพื้นในเซตที่ 3 ซึ่งเรดสปาร์คนำอยู่ 17-13 ในศึกโคโววีลีกเกาหลีใต้ฤดูกาล 2024-25 ก่อนต้นสังกัดฮุนไดฮิลสเตรทพ่ายไปเรดสปาร์ค 1-3 เซตหลังเกิดเหตุระทึกทีมแพทย์ของสโมสรเร่งนำตัวดาวตบวัย 26 ลงเปลเพื่อนำส่งโรงพยาบาลเช็คอาการด่วนโดยยังไม่มีการยืนยันถึงอาการอย่างเป็นทางการจากต้นสังกัดแต่มีโอกาสพักยาวในช่วงที่เหลือของฤดูกาลและพร้อมทั้งส่งผลกระทบกับทีมชาติไทยในการแข่งขันระดับนานาชาติที่กำลังจะมาถึงไม่ว่าจะเป็นเนชั่นลีก 2025 ศึกชิงแชมป์โลก 2025 ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพรวมถึงซีเกม 2025 ในช่วงปลายปีนี้